ข้อ สิบห้า ลำดับเรขาคณิตลำดับหนึ่งมีสี่พจน์ ถ้าพจน์แรกและพจน์สุดท้ายเท่ากับ สิบ และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จงหาสองพจน์ตรงกลางของลำดับเรขาคณิตนี้ วิธีทำ ก่อนอื่นเราเขียนออกมาก่อนนะ ก็คือ เอ่อ มันจะมีพจน์ที่หนึ่ง พจน์แรกก็คือ สิบ เนาะ แล้วก็มีพจน์ที่สอง คือ เอ สอง พจน์ที่สาม ก็คือ เอ สาม แล้วก็พจน์ที่สี่ หรือว่าพจน์สุดท้ายเนี่ย คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้เรารู้ เอ หนึ่ง กับ เอ สี่ นะ จากโจทย์เนี่ย เราจะได้ เอ หนึ่ง เท่ากับ สิบ แล้วก็ เอ สี่ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จากสูตร ก็จะได้ สูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R กำลัง n ลบหนึ่ง เนาะ ตอนนี้เรามี เอ สี่ เราก็ใช้ เอ สี่ ให้เป็นประโยชน์เนาะ อ่ะ จะได้ เอ สี่ เท่ากับอะไร เอ สี่ เนี่ยจะเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R กำลังสี่ลบหนึ่ง ก็คือกำลังสาม แทนค่าลงไป เอ สี่ คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะ เท่ากับ สิบ R กำลังสาม ย้าย สิบ ไปหารกับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ R กำลังสาม นะ อ่า อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย คือ ห้า ยกกำลังสาม นะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า R ของเราอะเท่ากับ ห้า เรียบร้อย พอได้ R เท่ากับ ห้า เสร็จปุ๊บนะ เราก็จะสามารถหา เอ สอง ได้ละ เอ สอง จะเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R ใช่ไหม เอ หนึ่ง คือ สิบ เนาะ R คือ ห้า ก็จะได้ ห้าสิบ นะ เอ สาม ก็คือ เอ สอง คูณ R ก็คือ ห้าสิบ คูณ ห้า ก็จะได้ สองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลยนะ สองพจน์ตรงกลางก็คือ ห้าสิบ และ สองร้อยห้าสิบ